สวัสดีครับพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เสียงรบกวนเยอะนะคะคลื่น
คลื่นรบกวนเยอะใช่ไหมพี่บุรัตน์อืมเนาะ <laughs> จับมั่นๆไว้พี่ <laughs> เอาเราเราเริ่มเรื่องไหนกันดีพี่บุรัตน์แน่นอนอ่ะว่าเรื่องยูเครนมันเป็นประเด็นใหญ่สุดนะเนาะอืมอืมอืม
คือยูเครนเนี่ยตอนนี้ก็ข่าวเขาเรียกว่าข่าว fake news นะคะข่าวเท็จข่าวปลอมข่าวลวงโลกอะไรพวกนี้
อ่าฮะ อ่า
ยังเยอะมากแล้วก็สื่อยักษ์ใหญ่ก็พยายามออกมาเตือนเพราะว่าเข้ามาจน
แหม่
อย่างบางคนบอกว่านักข่าวคนนี้เสียชีวิตนะคะ
อือฮึ
ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเสียชีวิตซ้ำซากตายในอัฟกานิสถานยังมาตายในยูเครนอะไรพวกนี้อีก
อ้าวตกลงเดี๋ยวพี่บุรัตน์พี่บุรัตน์
เพราะฉะนั้นเสพสื่อต้องระวังให้มากนะคะ
เดี๋ยวเบรนท์เลโนนี้ใช่ไหมพี่หมายถึงเบรนท์เลโนคนนี้ป่ะหรือไม่ใช่
แล้วก็ต้องระ
ที่มีข่าวว่าเบรนท์เลโนที่เป็นนักข่าวที่เป็น
ค่ะ
stringer เป็นเป็นฟรีแลนซ์ที่เสียชีวิตในยูเครน
ของ ซี เอ็น เอ็น นะคะของ ซี เอ็นเอ็น
อ๋ออันนั้น ซี เอ็น เอ็น
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเป็นเขาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เคยทำข่าวให้นิวยอร์กไทม์ที่ที่มีข่าวว่าเสียชีวิตด้วยอืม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 ฮะต่อฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางทางยูเครนเขา เขาอ้างนะคะเป็นกระทรวงกลาโหมของกระทรวงต่างประเทศออกมาเลยนะคะว่า
อือฮึ
ทหารรัสเซียเอ่อรัสเซียเนี่ยสูญเสียเครื่องบินไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดลำเครื่องบินรบนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ทหารเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน
โอ้โหเหมือนกันอืม
นะคะ แล้วก็ยังรถถังก็ถูกทำลายสามร้อยแปดสิบเก้าคัน
โอ้
จำนวนตัวเลขที่มาเนี่ยแล้วเขาก็คุยว่าเป็นผลจากการที่ยูเครนมีอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแล้วราคาถูกที่สุดแล้วใช้ได้ผลมากไม่ต้องไปใช้เครื่องบินมิกไม่ต้องไปใช้อะไรเลย
อืม ครับ
ตอนนี้คือใช้โดรน
อ่า
โดรนสังหารเขาบอกราคาถูกแต่ใช้ได้ผลจนกระทั่งทำให้รัสเซียสูญเสียเยอะ
อือฮึ
ซึ่งตัวเลขการที่รัสเซียสูญเสียเยอะเนี่ยนะคะ
ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดในการทำข่าวของของฝ่ายตะวันตกหรือเปล่าเพราะว่าเป้าหมายจริงๆตอนนี้คือเขาต้องการที่จะล้มรัฐบาลปูตินแล้วค่ะ
อ่า อื
ออกมาวิเคราะห์เป็นฉากๆเลยว่าการที่สงครามในไม่ได้ว่าสงครามนะคะปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนเนี่ย
ม ครับ อืม
ยืดเยื้อมาสามสัปดาห์แล้วต่อถึงความล้มเหลวของปูตินในการวางแผนรบ
อืมอืม
แล้วความล้มเหลวเนี่ยบางส่วนก็มาจากการที่ ที่คนใกล้ชิดอะค่ะเอางบประหางบทหารที่ปูตินบอกต้องการพัฒนากองทัพให้ทันสมัยเนี่ยไปปู้ยี่ปู้ยำนะคะไปซื้อเรือยอชต์ส่วนตัวไปเกาะที่นู่นนี่อะไรๆออกมา
อืม อืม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  อ่า ครับ
แล้วก็บอกถึงความล้มเหลวที่ว่าปูตินไม่ใช่นักวางแผนที่ดีเลยมัวแต่เชื่อคนข้างๆ
อือฮึ
จนกระทั่งปูตินโกรธตอนนี้บอกว่าทำไมหน่วยข่าวกรองทำทำงานผิดพลาดครั้งใหญ่ก็มีการลงโทษโยกย้ายผู้บริหารอย่างงู้นอย่างนี้ออกมานะคะ
อืม ฮ่าฮ่า ทำข่าวไม่ทันไม่ทันโลกตะวันตกว่างั้นใช่ไหมพี่บุรัตน์ฮะคือคุณปูตินเนี่ยผมก็ได้ยินว่า
ตอนนี้เนี่ย
ป่วยจากการบำบัดด้วยสเตียรอยด์จากโรคมะเร็งพี่บุญรัตน์ผมก็เล็งอยู่นะคือเล็งปูติน
คือคือตอนนี้เรื่องเรื่องเอ่อสุขภาพของปูตินออกมาหลายกระแส
เออฮะ
นะคะ แล้วก็มีกระแสหนึ่งอ้างอ้างบุรุษพยาบาลผู้หนึ่งผู้หนึ่งนะคะ
โอ้โห ฮะ
ซึ่งไม่รู้ชื่ออะไรเพราะใช้นามแฝง
เออ
บอกว่าปูตินเนี่ยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
โอ้โห
เขาดูจากอาการเดินของปูตินที่ขาขวาเนี่ยแบบคล้ายว่าเอ่อมีอาการขัดขัดอยู่
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วยังป่วยเป็นโรคเอ่อโรคสโตรกอะค่ะคือโรคหลอดเลือดสมอง
สโตรก อ่าครับ
ซึ่งป่วยอย่างนี้เนี่ยทำให้มีผลต่อการตัดสินใจแล้วก็มีผลต่อเรื่องของความทรงจำคือตอนนี้พยายามจะเอาเรื่องอาการของปูตินมามามาเป็นข้ออ้างนะคะสุขภาพของปูตินว่าไม่ดีด้วย
อ่าอารมณ์แกว่งมั่งอะไรมั่งอืมอืม ครับ ฮะ
แล้วล่าสุดเลยนะคะที่ร้ายกาจมากเลยคือไปอ้างความเห็นของนักวิชาการหลายคน
อือฮึ
ที่บอกเป็นผู้เชี่ยวชาญมีผลงานเขียนเขียนหนังสือหลายเล่มว่าด้วยการ การรัฐประหารว่าด้วยการลอบสังหาร
อ่าฮะ
ว่าด้วยการเอ่อเอ่อการลุกฮือของประชาชน
อืม
แล้วเขียนเอ่อเอามาเขียนเป็นตุเป็นตะว่าสิ่งที่จะยุติสงครามในยุติการการสู้รบในยูเครนได้เนี่ยคือต้องล้มไปถึงล้มปูติน
โอ้
แล้วบอกวิธีการล้มปูตินมีสามทางเลยหนึ่งให้ทหารในทหารรัสเซียเนี่ย
ครับ
ที่ไม่พอใจที่ปูตินส่งส่งกำลังมามามายึดครองพยายามจะยึดครองยูเครนเนี่ยนะคะ
ครับ
ให้เขายึดยึดอำนาจ
อืม
นะคะ
อืม
หรือไม่ก็ให้วางแผนลอบสังหาร
โอ้
หรือล่าสุดที่ว่าน่าจะทำได้คือการให้ปลุกระดมให้ประชาชนชาวรัสเซียเนี่ยลุกฮือต่อต้านปูตินเหมือนกับกาข่าวที่เกิดอาหรับสปริง
อืม อ่าอืมอืม
เขียนเป็นตุเป็นตะแล้วก็บอกถึงความเป็นไปได้ต่างๆนะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งพูดจริงๆแล้วก็คือการชี้ช่องอะ
อ่าอืมอืมอืม
นะคะชี้ช่องว่าจะทำยังไงซึ่งยากมากเหมือนกันบอกให้ทหารยึดอำนาจทหารรัสเซียคุณปูตินเขาครองอำนาจมานานตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วก็พัฒนารัสเซียให้กลับมายิ่งใหญ่
อืม อืม
นะคะ
ครับ
แล้วจะมีทหารกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่พอใจ
อืม
แต่แต่ปูตินก็เป็นคนฉลาดเขาไม่ยอมมอบอำนาจในการสั่งการให้กับใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
ไม่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่มีผู้บัญชาการทหารบกที่มีอำนาจสั่งการเด็ดขาด
อืม
ปูตินกระจายอำนาจไปนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ใช้วิธีการของ เค จี บี คือให้ทหารเนี่ย จับจ้องดูกันเองจับผิดกันเองนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็มาบอกวิธีการลอบสังหาร บอกว่าเนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเสียอยู่แต่ว่าใครจะเป็นผู้เสียสละ
อืม
นี่น่าเกลียดมากเลยนะคะชี้ช่องอย่างนี้
ครับ
แล้วบอกวิธีที่สามที่เป็นไปได้เลยนะคะคือการให้ประชาชนลุกฮือ
ครับ
ลุกฮือมาเอ่อก่อขบวนประท้วงเหมือนอาหรับสปริง
อ่า
นะคะเขาบอกว่าวิธีการนี้เป็นไปได้เพียงแต่ว่า
อืม
ต้องมีชาวรัสเซียจำนวนมาก ถึงถึงประมาณห้าล้านคนถึงจะได้ผล
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยใช้วิธีการกระจายตามเมืองต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าตะวันตกเข้าไปแทรกแซงอยู่ในรัสเซียนะคะ
อืม
มีไปกระจายมีการประท้วงต่อต้านสงครามอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมืองแล้วถูกทหารเนี่ย ถูกทหารถูกตำรวจจับกุมไปก็พันกว่าคนแล้วนะคะ
ครับอืม
เขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยพวกทหารพวกตำรวจเนี่ยคุณต้องทำแบบอียิปต์ตอนโค่นโค่นรัฐบาลมูบารักตอนในช่วงอาหรับสปริงนั่นคือไม่ฟังคำสั่งรัฐบาลที่ให้ปราบประชาชน
อือฮึ อืมอืม
นะคะ งั้น ขึ้นอยู่กับทหารประชาชนที่ไปคุมม็อบนั่นแหละคุณต้องแข็งข้อโอ้โหวางฉากเป็นตุเป็นตะเลยอะค่ะ
อืมอืมอืมแต่ดูเหมือนว่าคือคือแน่นอนคนที่เสพข่าวเอ่อทั้งแปลข่าวคือนักข่าวที่ต่อเนื่องเป็น second hand information คือข่าวมือสองต่างๆที่ได้ข่าวจากโลกตะวันตกก็มาขยายข่าวต่อในแต่ละประเทศว่าอย่างนั้นพี่บุรัตน์ประชาชนก็รับข่าวต่อไปก็จะได้ข่าวด้านเดียวในขณะที่ข่าวจาก อาร์ ที ก็คนก็ไม่ค่อยเข้าถึงเพราะว่าก็ถูกปิดกั้นนะฮะแต่ตอนนี้เห็นได้ยินว่าในรัสเซียเองก็ปิดกั้นโลกออนไลน์ของอเมริกาเช่นเดียวกัน Facebook Twitter อะไรก็ถูกถูกปิดแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยก็เป็นสงครามข่าวสารเต็มรูปแบบอย่างที่พี่บุรัตน์พูดถึงมาตลอดหลายสัปดาห์แบบนี้นะพี่บุรัตน์ครับ
ใช่ค่ะเตือนตลอดนะคะเสพสื่อเนี่ยอย่าไปกระจายแล้วก็คนไทยบางพวกก็เชื่อเป็นตุเป็นตะนะคะเขาไม่ได้ฟังเราเชื่อเป็นตุเป็นตะว่าสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยเป็นเรื่องความจริงทุกประการ
อืม อืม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 
นะคะ ขณะที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ็น เอ็น ของอเมริกาเองเนี่ยเขามีมีมีรายการออกมาในเรื่องของการ จับผิดหมายถึงว่าภาพ fake news อะไรพวกนี้ออกมาแล้วก็เตือนแล้วเตือนอีก
อืมอืม
แต่ว่าแต่ว่ารายการพิเศษอย่างนี้เนี่ย
อืม
ไม่ค่อยมีคนเข้าไปดูไง
อืมอืมอืม
อย่างภาพตอนนั้นที่เป็นตุเป็นตะมากเรื่องที่ชาวยูเครนทำผลิตระเบิดขวดใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เขาบอกเป็นภาพเก่าตอนที่เกิดสงครามกลางเมืองเผาบ้านเผาเมืองเมื่อปีห้าเจ็ด
อืม โอ้ครับ
ชาวยูเครนเนี่ยทำระเบิดขวดเองเพื่อจะต่อต้านรัฐบาลยูเครน
อืมอืม อ่า
ที่ ที่ใกล้ชิดกับกับปูติน
อ่า
แต่คุณเอามาลงว่าเป็นปัจจุบัน
อืมอืมอืม
นะคะ ภาพพวกนี้เนี่ยคนก็ก็แบบไม่คิดหรือว่าเป็นภาพของนายกเทศมนตรีเมืองเคียฟ
อืมอืม
นะคะ ที่ถือปืนกลพร้อมจะมาสู้
อืม
จริงๆนี่ก็เป็นภาพเก่าตอนไปเยี่ยมชมโรงงานโรงงานผลิตอาวุธอะไรพวกนี้ออกมา
อ๋อแล้วไปถ่ายภาพพร้อมปืนอะไรแบบนี้ไว้อ๋อก็เลยเอามาแชร์ว่า
ใช่ค่ะเป็นว่าฉันมาสู้อะไรพวกนี้แบบคนก็แชร์กันเยอะมากนะคะ
เออหยิบปืนมาสู้โถ เออเออเออครับครับอืมอืมอืม
ค่ะ แต่ที่น่าตามก็คือวันก่อนค่ะของสื่อตะวันตกเขาออกข่าวเรื่องชาวรัสเซียในไทย
อืม
นักท่องเที่ยวรัสเซียในไทยก็บอกว่า หลายพันคนก็ร่วมหมื่นนะคะที่เที่ยวภูเก็ตเกาะสมุยอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีปัญหามากเนื่องจากการบอยคอตของของตะวันตก
อ่า
ทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้เพราะไม่มีตั๋วเครื่องบิน
ฮะ
เอ่อแล้วก็จะใช้มาสเตอร์การ์ดใช้วีซ่าการ์ดก็ไม่ได้
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็หมายถึงว่าตกยากไม่มีกิน
อืม ฮะ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็กลับประเทศไม่ได้จะทำยังไงอะไรพวกนี้ออกมาค่ะ
อืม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 
คือพยายามให้สร้างภาพถึงความเดือดร้อนของของประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ออกมานะคะแต่เอาไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวอย่างออกมาให้เห็นนะคะ
ประชาชน อืม ห้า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  โอ้เพราะว่านักท่องเที่ยวรัสเซียที่มาเที่ยวเมืองไทยก็ก็เป็นคนมีตังค์มีคนยูเครนด้วยนะมาเที่ยวเมืองไทยรัสเซียฮิตเที่ยวเมืองไทยเยอะก็จริงพี่บุญรัตน์แต่ว่าแหมถ้ามาตกระกำลำบากจริงในเมืองไทยนะจะบอกว่าสบายที่สุดในโลกแล้วเพราะคนไทยช่วยกัน <laughs> ถ้าจริง
คนไทยช่วยกันช่วงโควิดจำได้ไหมคะมีวิดี่โอให้เห็นเยอะมาก่
ใช ใช
ชาวต่างชาติที่ตกค้างคนจีนตกค้างสองปีก็ยังอยู่ได้
เออใช่ ใช่อยู่ได้
ฝรั่งตกค้างมานานก็ยังอยู่ได้อาศัยข้าววัดอาศัยข้าวชาวบ้านกิน
โอ้คนจีนนี่นี่คนช่วยจนกระทั่งตอนหลังมีมีคนมีสตังค์เนี่ยเอาเงินให้ให้เดินทางกลับไปได้เลยนะอยู่หลงทางอยู่สองปีเป็นคนไร้บ้านเนี่ยคนจีนนะฮะโอ้โหประทับใจเมืองไทยจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยเป็นทูตวัฒนธรรมไปในตัวเลยพี่บุญรัตน์ตอนหลังนี่อืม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 ทีนี้ดูแล้วทิศทางต่อไปเป็นยังไงคือมันมีการเจรจาในรอบใหม่เกิดขึ้นก็สัญญาณข่าวมาว่าจะดี
นะคะค่ะ ค่ะ คือเจรจายังไม่หวังนะคะ
ไม่หวังเนาะ
การเจรจายังเป็นเพียงเพียงเหมือนการการเล่นการเล่นบทบาททางการทูตว่าฉันไม่ใช่ผู้กระหายสงครามแต่ตราบใดที่เป็นระดับสูงเป้งๆ
อืม อ่า อืมอืมอืม
อย่างปูตินนะคะเซเลนสกี้ปูตินก็ไปคุยกับเซเลนสกี้ได้เป็นลูกกระจอก
อืม เอออืมอืม
นะคะ ต้องเป็นระดับบิ๊กบิ๊กซึ่งก็มีการความพยายามอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมันอะไรพวกนี้ที่พยายามจะเดินทางไปและเจรจาออกมา
อืม อืมอืมอืม
แต่ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าข่าวตอนนี้จะเน้นไปที่ปูตินวิธีการกำจัดปูติน
อ่าใช่เพราะว่าอย่างที่วาดเห็นเออ
นะคะ คือบอกว่าคือการออกมามีการกระตุ้นให้ทหาร
ป่วยป่วย อืมอืม
พยายามยึดอำนาจอย่างที่บอก
แหม่
นะคะไม่ได้ดูเรื่องของผลของการการสู้รบว่าเป็นยังไงแล้วนะคะข่าวเนี่ยเริ่มจะไม่รู้จะเขียนยังไงแล้วได้แต่ข่าวโฆษณาชวนเชื่อไปแต่ละวันแต่ละวัน
อืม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  เออใช่ อืมอืมอืมตอนนี้ดึงอืมอืม
เพราะงั้นตอนนี้เปลี่ยนนโยบายคือจะไปเล่นงานปูติน
ครับ
นะคะค่ะ
เห็นว่าดึงจีนเข้ามาในลูปด้วยโดยการที่บอกว่าจีนเนี่ยจะสนับสนุนรัสเซียและแน่นอนจีนก็ออกมาอาละวาดเสียงเข้มว่าจีนไม่ได้สนับสนุนเรื่องอาวงอาวุธหรืออะไรการสงครามให้กับรัสเซียแน่นอน
คือคือคือพูดเองเออเองหมดเลยอ่ะที่ปรึกษาความมั่นคงเนี่ยมีข่าวว่ารัสเซียจะต้องไปขอความช่วยเหลือด้านอาวุธและด้านต่างๆจากจีน
อืม ฮะ จากจีนเออ เออ
แล้วจีนเนี่ยต้องพึงระวังนะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้คือโจมตีจีนเลยดึงจีนเข้ามามาเอี่ยว
เออ
จีนบอกฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่จีน
แต่เป็นพูดเป็นตุกเป็นตักออกมาทุกอย่าง
จีน ใช่จีนบอกไม่รู้เรื่อง
อาศัยสื่อเป็นเครื่องมือสื่อยักษ์ใหญ่แล้วก็แถลงออกมาแถลงออกมา
ฮะ ครับ
คือพยายามจะดึงจีนมาแล้วพาดหัวให้สองของทั้งรัสเซียทั้งจีนเนี่ยเป็นเป็นภาพยักษ์มาร
อืม อ่า
บอกเป็นพันธมิตรที่แสนเลือดเย็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้า ฆ่าชาวยูเครน
ครับเออ
คือคือคำที่ใช้แต่ละอย่างแต่ละอย่างออกมาน่าสนใจมากนะคะในเรื่องของภาษาที่ใช้นะคะ
อ่า ฮะฮะ
ค่ะ
แรงเพราะว่าคือ อย่างโลกออนไลน์เนี่ยมีการปล่อยคือมีการอนุญาตอย่าง Facebook เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะห้าม hate speech แต่ตอนนี้อนุญาตให้ใช้ hate speech ได้โดยเฉพาะกับปูตินพี่บุญรัตน์มันแปลกจริงคือคือคือมาตรฐานของ Facebook คือคือปัจจุบันนี้หลังจะโดนโจมตีหนักว่าเขาเป็นเครื่องมือของ hate speech ตอนหลังเขาห้าม hate speech จริงจังก็ได้ผลแต่ตอนนี้ยกเว้นข้อข้อห้ามนี้กับปูตินกับกับกองทัพรัสเซียคือให้ด่าปูตินได้
ให้คนเขียนให้คนเขียนประท้วงต่อต้านสงครามได้ผ่านทาง
เออ
Facebook กับคุณ
เออแต่แต่ให้ด่าปูตินได้
เอ่อเขาเรียกไร้ไร้จรรยาบรรณสื่อมากเลยนะถึงคุณจะบอกว่าเป็นสื่อโซเชียลมีเดียก็ตามคุณต้องมีมาตรการใช่ไหมคะ
เออแปลก ฮะฮะ
มาตรฐานในการทำออกมา
ฮะ
ไม่ใช่มาสนอง เหมือนกับสื่อในภาวะสงครามอะค่ะ
อืม
เราจะมีจรรยาบรรณในเรื่องสื่อเวลาการนำเสนอข่าวในภาวะวิกฤตหรือในภาวะสงคราม
ฮึมฮึมฮึม ฮะ
เราจะต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือต้องไม่ปล่อยข่าวแต่ตอนนี้คำว่าจรรยาบรรณสื่อเนี่ยหายไปหมดเลยจับได้มากมาย
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วรวมไปถึงเรื่องของการการการคือนักข่าวต้องมีความรู้ทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณปล่อยข่าวว่าเนี่ยที่การสู้รบในยูเครนเนี่ยเป็นครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาซึ่งผิดและบิดเบือน
อืม อืม
ร้ายแรงที่สุดคือสงครามโคโซโวที่นาโต้
อ่า กำลังจะถาม
ยกกำลังทหารไปถล่ม
อืม
ยูโกสลาเวียถึงสามเดือน
ฮ่า
เพราะตอนนั้นเกิดปัญหาเรื่องบอกว่า เซิร์ฟรัฐบาลเซิร์ฟคือในเซอร์เบียเนี่ยฆ่าฆ่าล้างพันเผ่าพันธุ์
อืม
ชาติพันธุ์ชาวแอลเบเนียในโคโซโว
ครับ
นะคะ
อืม
หลังหลังยุคตีโต้เนี่ยยูโกสลาเวียแตกมาเป็นประเทศต่างๆหลายประเทศ
อืมอืม
แล้วแล้วโคโซโวเนี่ยเป็นจังหวัดที่ต้องการจะแยกเป็นเอกราชไปเข้ากับแอลเบเนียมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อือฮึ อืม
แล้วนาโต้บุกถล่มยูโกยับเยินสามเดือน
อ่า
คนตายเนี่ยนะคะก็บอกว่าแสนกว่าคนแสนสามแสนสี่ แต่รายงานทางการบอกคนตายเป็นร้อย
อืม ฮะ
ตัวเลขต่างกันแค่ไหนเมื่อเทียบกับยูเครน
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือยังจำได้พาดหัวของของของหนังสือพิมพ์
อืม
ของตะวันตก
ครับ
มีขบวนคอนวอยผู้อพยพอะค่ะอพยพทางรถจะหนีสงครามนะคะหนีการถล่ม
ฮะ ฮะ
แล้วโดนเครื่องบินรบของนาโต้เนี่ยกราดยิงตายเรียบเลย
โอ้โอ้
คาราวานรถสิบสิบยี่สิบคันตายหมด
อืม
แล้วก็อ้างว่า เพราะเข้าใจคิดว่าเป็นคาราวานรถทหาร
โอ้อืม
คุณสังหารราษฎรคุณสังหารประชาชนผู้อพยพจริงๆ
ฮะ
ในสงครามโคโซโวในสงครามยูโกสลาเวีย
อืม ครับ
ครั้งนั้นรุนแรงมากแต่คุณตัดฉากนี้ไปเลยบอกว่านี่ยูเครนแรงกว่า
อืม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 
นะคะให้คนลืมสิ่งที่ปฏิบัติการนาโต้เคยกระทำกับยูโกสลาเวียจนคุณคิดดู
อืม
สามเดือนที่คุณถล่มแหลก
อืม
แล้วก็จับตัวผู้นำของเซอร์เบียเอ่อมิสโลโบดันมิโลเซวิชไปขึ้นศาลทหารในข้อหาเป็นอาชญากรสงคราม
อืม อืม ฮะ อือฮึ
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างการถูกถูกกักกักตัวถูกถูกขังอยู่
อืม
ในศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งบิดเบือนที่รุนแรงที่สุดนะคะ
อืม อืม
ถ้าคนไม่เข้าใจประวัติศาสตร์หรือนักข่าวลืมเหตุการณ์พวกนี้ออกมา
เออ
คุณก็แปลเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเป็นความรุนแรงที่สุดซึ่งไม่ใช่ค่ะ
อืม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 โอ้ตอนโคโซโวนั่นก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังนะพี่บุญรัตน์แต่ว่าโอ้ถูกถูกถูกเอายังลบๆไปใช่ใช่หมายความว่าคนก็ไม่พูดถึงโดยเฉพาะสื่อตะวันตกนี่แน่นอนไม่มีทางพูดถึงเลยเพราะว่ามันเกิดเรื่องร้ายขึ้นเยอะเหลือเกินพี่บุญรัตน์อืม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 พี่บุญรัตน์มองว่าเรื่องนี้มันจะเรื่องนี้หมายความว่าเรื่องที่ยูเครนเนี่ย ฉากต่อไปมันจะเป็นยังไงอะฮะ
คือตอนนี้กำลังดูกันอยู่นะคะว่า ตัวปูตินเนี่ยจงใจให้ยืดเยื้อ
อืม
หรือว่าแผนรบผิดพลาด
อือฮึ
นะคะ
อืม
งั้นถ้าวิเคราะห์สองสิ่งนี้ออกมาได้เนี่ย
อืม
มุมมองการมองก็จะ ก็จะหมายถึงกระจ่างชัดมากขึ้น
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราอย่างที่บอกค่ะเราถูกถูกสื่อเนี่ยบิดภาพออกไป
อืม อืมอืม
จนกระทั่งบางครั้งเรายังไม่แน่ใจเลยนะคะว่าเป็นความผิดพลาดจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
หรือว่าเป็นความจงใจ
อืม
วิเคราะห์ตรงๆฟันธงเนี่ยยากมากนะคะ
อืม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 เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าการการการบุกเข้าไปเนี่ยมันควรจะจบเร็ว
ค่ะ
คือมองกันไว้ว่าสามวันอะไรก็จบเพราะยูเครนไม่น่าต้านไหวแต่ว่าแน่นอนก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเอ่อได้รับสนับสนุนพวกอาวุธอะไรเนี่ยไปก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นเขาก็ยันมือใหญ่ๆเอาไว้อยู่ไปถึงยูเครนยันอยู่นะฮะทีนี้ผมก็เชื่อว่าเอ๊ะแต่ว่าก็ดูแล้วเหมือนตอนแรกนะฮะเหมือนรัสเซียก็ยังไม่ถล่มหนัก เพราะว่าก็ได้ยินข่าวจากทางอาร์ทีจากทางรัสเซียว่าเขาก็เสียดายบ้านเมืองเหมือนกันคือยังไงมันก็บ้านพี่เมืองน้องคือไม่ได้หมายความว่าใครใหญ่ใครเล็กแต่ว่าเขาโตมาด้วยกันมีประวัติศาสตร์ร่วมกันแต่ว่าตอนหลังนี่ก็เห็นว่าโอ้มันมันเริ่มไปกันใหญ่เพราะว่าเอ่อรัสเซียก็บุกหนักแล้วก็ใช้จรวดแล้วมีการใช้จรวดตอบโต้กันคือยูเครนก็ยิงจรวดไปที่ดอนบาสที่ที่โดเนตเช่นเดียวกันและจรวดก็ยิงไปทางตะวันตกของยูเครนที่ใกล้กับโปแลนด์มากขึ้นเช่นเดียวกันมันก็เลยดูแล้วมันดุเดือดขึ้นนะพี่บุญรัตน์อืม
ค่ะแต่อย่าอย่าลืมนะคะว่าตอนนาโต้ถล่มยูโกสลาเวียเนี่ยสามเดือนเต็มนะคะ แล้วใครเป็นคนกำหนดคะว่าสงครามในเอ่อการสู้รบในยูเครนจะยุติ
อืม อืม
ภายในเร็ววันหรือว่ายืดเยื้อ
อืม ครับ
นะคะยืดเยื้อนานแค่ไหนคนจะรับได้นานแค่ไหน
อืม อืม ครับ
นะคะ
อืมอืม
หรือว่านี่เป็นการกดดันอย่างหนึ่งคือยังไงต้องเอารัฐบาลเซเลนสกี้ให้ออก
อืม
เซเลนสกี้ต้องออกไปให้ได้นะคะแล้วค่อยมาตั้งโต๊ะเจรจานี่คือเงื่อนไขหรือเปล่า
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็เป็นเรื่องรบไปคุยไปเพราะว่ามีผู้นำการเมืองอย่างอดีตประธานาธิบดีของอดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมันก็บินไปอะไรพวกนี้นะคะไปคุยกับปูติน
ครับ อ่า
งั้นก็มีรบไปคุยไปเหมือนในศึกสามก๊กที่เราเคยอ่านกันนะคะไม่มีการทำสงครามโดดๆอย่างเดียวนะคะ
อ่าใช่ ใช่ ก็ก็คืออย่างน้อยเนี่ยมีเส้นการคุยอยู่ด้วยมันก็ยังใจชื้นนะพี่บุรัตน์แต่ขณะเดียวกันคือใจชื้นหมายความว่ามันยังมีที่ที่ได้คุยกันแต่ว่าการคุยไม่คืบหน้าการรบนะคืบหน้าคือการรบเนี่ยบุกยึดเมืองนั้นเมืองนี้อย่างที่เราทราบกันแล้วก็แล้วก็ดุเดือดมากขึ้นทำลายเมืองมากขึ้นเพราะว่าแน่นอนยิ่งแรงต้านมากเท่าไหร่แรงบุกมันก็มากขึ้นเท่านั้นอันนี้ธรรมดาในขณะเดียวกันคุณไบเดนเองก็จะเยือนยุโรปถกพันธมิตรก็อย่างที่ได้ยินก็ตอบโต้ไปกับจีนทั้งที่จีนเองเขาพยายามยืนตัวตรงๆว่าเขาไม่เกี่ยวในความรุนแรงนี้แต่ว่าก็จะดึงเขาเข้ามาเกี่ยวทีนี้ในอเมริกาเองปีนี้เนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งกลางปีแล้วก็แน่นอนว่าคนอเมริกาอเมริกันชาวอเมริกันเนี่ยก็ฟังข่าวจากยูเครเนียนคือชาวยูเครนเนี่ยก็เห็นใจล่ะดังนั้นกระแสเสียงที่เห็นด้วยกับการที่อเมริกันเข้าไปช่วยยูเครนแต่ก็ไม่ส่งทหารเข้าไปหมายถึงไม่ส่งคนอเมริกันเข้าไปรบในยูเครนก็ส่งอาวุธส่งเงินก็โหส่งเงินมหาศาลทีนี้ในอเมริกาเองเนี่ยเขาว่ากันว่าไงมั่งฮะข่าวในอเมริกาประชาชนเขาว่าไงมั่งพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะ คือคือเขามีการสำรวจ นะคะชาวอเมริกันประมาณแค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่หนุ่มสาวเขาบอกว่าถ้าเขาแค่ตั้งคำถามที่น่าเกลียดมากเลยถ้ารัสเซียบุกอเมริกาเขาจะสู้เพื่อประเทศชาติไหม
อืม อืม โอ้โห เออโอ้ตายแล้ว
ปรากฏว่าแค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าจะสู้เป็นคนหนุ่มสาว อีกเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าฉันไม่สู้ฉันสู้ไปทำไม
โอ้ <laughs> โอ้ต้องถือว่าน้อยนะพี่บุรัตน์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะเออน้อยนะเออแต่มันเป็นคำถามที่ไร้สาระอ่ะพี่บุรัตน์คือ แหม
ใช่ตั้งคำถามนำไงคะค่ะ
เออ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 
ค่ะ
ฮะทีนี้ถ้ามองว่าการรบครั้งนี้เนี่ยถ้ามองว่าคือเวลาสหรัฐเวลาอเมริกาเขาทำอะไรเขาก็มี agenda ของเขาแน่นอนนะพี่บุรัตน์นะแน่นอนว่าขายอาวุธก็ใช่ขายพลังงานก็ใช่เราทราบกันนะว่าการค้าขายไปกับสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเหมือนแบบโอ้โหดัดจริตกันว่าแบบแหมมันมันมันสิทธิมนุษยชนอะไรเต็มที่คือมันมีอยู่จริงแต่ขณะเดียวกันมันก็มีผลประโยชน์ที่แฝงอยู่ ทีนี้ในแง่ของการเมืองเนี่ยคุณไบเดนได้หรือเสียพี่บุรัตน์ก็ดูเหมือนเขาจะได้อยู่นะ
ได้นิดหน่อยเองค่ะ
อืมอืม
คะแนนขึ้นมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
คือคะแนนความนิยมของเขาอยู่ระดับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ
ฮะ
ต่ำกว่า ห้าสิบ แต่เหนือกว่าทรัมป์นิดหน่อย แล้วพอมีการสำรวจตอนนี้คะแนนนิยมขึ้นมาแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
อ่า อืมอืม
ซึ่งถือว่าไม่มากเลยคือ ตัดสินใจผิดพลาดที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นเพื่อที่หวังจะชู
เออเออ ชูการเมือง
ยกคะแนนของตัวเองนะคะ
เออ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 คือคือแน่นอนว่า
เพราะว่ามาเจอในเรื่องของเศรษฐกิจไง
อืม อ่า
คุณไปคุณไป sanction ตอนนี้ sanction รัสเซียนี้ตอนนี้ประกาศระลอกที่สี่แล้วนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่คุณทำไปปรากฏสะท้อนกลับมาที่อเมริกาและพันธมิตรยุโรป
ห้าครับครับ
เยอะมาก นะคะ ทำไมทุ่มทุ่มไปก็โดนโยนกลับมานี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้ การสู้รบในยูเครนดูยืดเยื้อเพราะว่าจะตัดสินกันที่เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ
อืมอืมอืม อ่าเพราะยังไงก็ตามเนี่ยเอ่อค่ายยักษ์ใหญ่ของสินค้าต่างๆและบริการต่างๆเนี่ยแบนรัสเซียไปเนี่ยรายได้ก็ลดอันนี้พูดกันตรงๆว่าคุณแบนรัสเซียเพื่อจะบีบรัสเซียในขณะเดียวกันตัวเองก็เจ็บด้วยบีบก้อนหินนะมือก็เจ็บด้วยเหมือนกันเพราะว่ายอดขายมันย่อมจะลดลงและขณะเดียวกันรายจ่ายอาจจะยังคงที่เพื่อรักษาคนไว้หรือหรืออะไรก็ตามนะครับหรือขณะเดียวกันอาจจะโดนรัสเซียยึด เอ่อ nationalize อย่างที่ทราบเนี่ยอาจจะโดนยึดยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นทรัพย์สินก็จะหายไปถ้ามันไปถึงสุดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผลของเศรษฐกิจในแง่ของการค้าขายเนี่ยมันย่อมไม่ดีในข้อนี้แน่ๆถูกไหมพี่บุญรัตน์ดังนั้นผลกระทบมัน
ค่ะ
สะท้อนกลับมาเช่นกันน่ะอืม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 
ค่ะ ก็ศึกครั้งนี้ก็คงจะ อาอาจจะเป็นเดือนก็ได้นะคะก็ต้องดูต่อไปนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้จับตามองอะไรต่อพี่บุญรัตน์ครับให้ประชาชนดูอะไรต่อสำหรับเรื่องนี้แน่นอนค่าน้ำมัน
ก็ก็ดูเรื่องนี้ต่อไปอะค่ะนะคะ
<laughs> เพราะฉะนั้นค่าน้ำมันก็หมายถึงน้ำมันลงไปช่วงนี้จากการที่มันขึ้นมามาก
คือเขาไม่กล้าขึ้นสูงเดี๋ยวจะผลสะท้อนกลับนะคะสมัยก่อนจำได้ไหมว่าน้ำมันลดวูบมาเลยไปถึงไปช่วงตอนตอนเอ่อดิฉันเริ่มเข้าวงการใหม่ๆคือเมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้ว
อืม อือฮึ
ราคา
อืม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 
นะคะสูงสุดเขาก็ต้องไม่ให้สูงเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะดิ่งลงเหว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมันจะกู้ไม่กลับนะพี่บุญรัตน์เนาะไปกันใหญ่มามาปั่นส่วนน้ำมันกันอุตลุด
ค่ะ
<laughs> เอาละครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณพี่บุญรัตน์อย่างสูงครับเข้มข้นเช่นเดิมครับสวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ